อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเส อิ อิเสเสพุทธนาเม อิ อิเมนาพุทธตังโส อิ อิโสตังพุทธติติอิ
ครับตอนนี้พระคุณเจ้าจะนำการสวดมนต์นะครับผม
ลงมือเด้อจุดธูปจุดเทียนมา
ครับ กำลังจุดธูปเทียน ไหว้พระรัตนตรัยครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันออกพรรษา ทางภาค อีสานเราจะเรียกว่า ทำบุญตักบาตรเทโวนะครับ หลังจากนี้ก็พระคุณเจ้าก็สามารถที่จะ จาริกและก็ไปเผยแพร่ธรรมะต่างๆได้เลย
อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะ